เคยสงสัยกันไหมครับว่าบริษัทเทคยักษ์ใหญ่อย่าง Amazon เนี่ยเขาเอาเงินไปลงกับนวัตกรรมจริง ๆ มากขนาดไหน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ มาดูกันว่าเงินลงทุนหลายพันล้านดอลลาร์ของเขาเนี่ยมันถูกซ่อนอะไรตรงไหนกันแน่ เอาล่ะ ถ้าเกิดมีคนมาถามว่าบริษัทไหนในโลกที่ใช้เงินไปกับ R&D หรือว่าการวิจัยและพัฒนาเยอะที่สุด ชื่อแรก ๆ ที่แวบเข้ามาในหัว ก็น่าจะเป็นพวก Google Apple อะไรทำนองนั้นใช่ไหมครับ แต่คำตอบที่หลายคนคิดไว้นั้นน่ะ ต้องบอกว่าผิดครับ เพราะเรื่องที่มันน่าแปลกใจก็คือ ผู้นำตัวจริงเสียงจริงในเรื่องนี้ กลับไม่มีชื่ออยู่ในลิสต์การจัดอันดับอย่างเป็นทางการเลยด้วยซ้ำไป แล้วคำถามคือ ใครกันละ่ะคือนักนวัตกรรมที่หายไปจากเรดาร์แล้วทำไมถึงไม่มีชื่อของพวกเขาอยู่ในการจัดอันดับ เรามาหาคำตอบกันเลยดีกว่าครับ คืออย่างนี้ครับ สาเหตุหลักๆ ที่ Amazon ไม่ติดอันดับ R&D ของสหภาพยุโรป ก็เพราะว่าเขาไม่ได้รายงานตัวเลขนี้แบบแยกออกมาให้เห็นชัดๆ แต่กลับเอามันไปรวมไว้ในหมวดหมู่อื่นที่มันค่อนข้างจะคลุมเครือมากๆ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นนะครับ คณะกรรมาธิการยุโรปก็ยังสงสัยอยู่ลึกๆว่า Amazon นี่แหละ น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งตัวจริง ที่ใช้เงินด้านนี้เยอะที่สุด แล้วเงินก้อนมหึมาที่ว่าเนี้ยมันไปซ่อนอยู่ตรงไหนกัน จริงๆ แล้วมันก็ซ่อนอยู่ในที่ที่เราเห็นเห็นกันอยู่ทุกวันนี้แหละครับ เงินลงทุนทั้งหมดเนี่ยมันถูกซ่อนอยู่ในบัญชีหมวดหมู่ที่ชื่อว่าเทคโนโลยีและโครงสร้างพื้นฐานครับ ซึ่งหมวดหมู่นี้มันเหมือนหม้อจับฉ่ายเลย คือใส่ทุกอย่างรวมกันหมด ตั้งแต่ค่าเซิร์ฟเวอร์ ค่าศูนย์ข้อมูล โครงสร้างพื้นฐานของ AWS ไปจนถึงค่าสร้างหนังสร้างซีรีส์สำหรับ Prime Video และแน่นอนค่าใช้จ่ายด้าน R&D จริง ๆ ก็รวมอยู่ในนี้ด้วย แล้วรู้ไหมครับว่าตัวเลขในหมวดหมู่นี้ในปี 2024 มันเท่าไหร่ 88,500 ล้านดอลลาร์ครับ ฟังไม่ผิดเลย เป็นตัวเลขที่มหาศาลมาก แต่แน่นอนว่าตัวเลขนี้มันไม่ใช่ค่า R&D เพียวๆ ทั้งหมดหรอกครับ เอาล่ะครับ ทีนี้เรามาลองสวมบทเป็นนักสืบกันหน่อย มาถอดรหัสตัวเลขก้อนใหญ่นี้ เพื่อหาว่าค่าใช้จ่าย R&D ที่แท้จริงของ Amazon เนี่ย มันซ่อนอยู่เท่าไหร่กันแน่ วิธีการก็คือ เพื่อที่จะหาตัวเลข R&D ที่แท้จริงเนี่ย เราก็ต้องเริ่มจากการเอาค่าใช้จ่ายที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปก่อน เหมือนที่นักวิเคราะห์เขาทำกันนั่นแหละครับ ขั้นตอนแรกเลยนะ เราต้องหักต้นทุนด้านคอนเทนต์ออกไปก่อน จากยอดรวมทั้งหมด 88,500 ล้าน เราจะลบค่าใช้จ่ายของ Prime Video แล้วก็พวกสื่ออื่น ๆ ออกไป ซึ่งตัวเลขกลม ๆ ก็อยู่ที่ประมาณ 21,500 ล้านดอลลาร์ และหลังจากที่เราหักลบส่วนที่ไม่ใช่ออกไปแล้ว ตัวเลข R&D ที่แท้จริงโดยประมาณของ Amazon ในปี 2024 ก็จะอยู่ที่ไม่น่าเชื่อนะครับ 61,000 ล้านดอลลาร์ แล้วเงินจำนวนมหาศาลขนาดนี้ เขาเอาไปทำอะไรบ้าง มาดูกันครับว่าเงินก้อนนี้มันกระจายไปที่ไหน จากข้อมูลที่ประเมินกันมานะครับ จะเห็นเลยว่าสัดส่วนที่ใหญ่ที่สุด 35%ถูกทุ่มไปกับ AWS และ Cloud ตามมาติด ๆ เลยก็คือ AI และ Machine Learning ที่ 25%โอ้โห แค่นี้ก็บอกทิศทางในอนาคตของ Amazon ได้ชัดเจนมาก ๆ แล้ว ส่วนที่เหลือก็จะเป็นการลงทุนในพวกหุ่นยนต์ ระบบอัตโนมัติ แล้วก็ตัวแพลตฟอร์ม e-commerce ของเขาเอง เอาล่ะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกว่าตัวเลข 60,000 กว่าล้านเนี่ย มันเยอะขนาดไหน เรามาลองเทียบกับคู่แข่งเบอร์ใหญ่ ๆ กันบ้างดีกว่า และนี่คือจุดที่พีคที่สุดเลยครับ งบ R&D ของ Amazon ที่ประมาณ 61,000 ล้านดอลลาร์เนี่ย มันมากกว่างบ R&D ของ Microsoft กับ Apple เอามาบวกรวมกันซะอีก คือมันเป็นการทิ้งห่างคู่แข่งแบบไม่เห็นฝุ่นเลยจริง ๆ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ การดูแค่ตัวเลขการใช้จ่ายดิบๆ อย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะยังไม่ใช่เรื่องราวทั้งหมด มันยังมีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ที่เราต้องมาดูกันต่อ มุมที่ว่าก็คือสัดส่วนการลงทุน R&D เมื่อเทียบกับรายได้รวมของบริษัทครับ จะเห็นว่าถึงแม้ Amazon จะใช้เงินเยอะที่สุด แต่พอคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ 12-14%ซึ่งก็ใกล้ๆกับ Alphabet และ Microsoft แต่ก็จะสูงกว่า Apple แบบชัดเจน ในขณะที่ Meta นี่คือผู้นำแบบโดดเด่นเลย ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่าเขาเดิมพันกับ Metaverse และ AI หนักขนาดไหน เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญจริง ๆ ก็คือทำไม Amazon ถึงต้องลงทุนมหาศาลขนาดนี้คำตอบก็คือ ทั้งหมดนี้มันคือการเดิมพันเพื่ออนาคตในระยะยาวของพวกเขาครับ นี่เป็นคำพูดที่มาจากเอกสารของ Amazon เองเลยนะครับ เขาบอกว่า เราเชื่อว่าความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีจะช่วยยกระดับประสบการณ์ของผู้ใช้งานบนอินเทอร์เน็ตต่อไป และทำให้มันกลายเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิตประจำวันของผู้คนมากขึ้น นี่แหละครับ คือวิสัยทัศน์ที่ขับเคลื่อนการลงทุนทั้งหมดของเขา ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ Amazon กำลังทำอยู่ มันไม่ใช่แค่การใช้เงินนะครับ แต่มันคือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำหรับโลกอนาคตเลยทีเดียว พวกเขากำลังวางรากฐานเพื่อที่จะครองความเป็นผู้นำในเทคโนโลยีแห่งทศวรรษหน้า และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ครับว่า เมื่อบริษัทบริษัทหนึ่ง ทุ่มเงินลงทุนด้านนวัตกรรมมหาศาลขนาดนี้ พวกเขาแค่กำลังแข่งขันกับคนอื่น หรือจริง ๆ แล้วพวกเขากำลังสร้างความเป็นจริงรูปแบบใหม่ขึ้นมากันแน่